ใครที่อยากเป็นพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ ฟังคลิปนี้ให้จบ ไม่ยุ่งไม่ยากไม่เยอะ รับรองเริ่มต้นธุรกิจยังไงก็ปังแน่นอน 6 วิธีเริ่มต้นธุรกิจออนไลน์ยังไงให้ประสบความสำเร็จ 1. มีเงินทุนสำหรับสินค้าที่จะขาย 2. เลือกสินค้าจากสิ่งที่เราสนใจ 3. เลือกกลุ่มเป้าหมาย วิเคราะห์กลุ่มเป้าหมายให้ตรงจุด 4. หาแหล่งผลิตสินค้าที่ดูดีมีคุณภาพ 5. เปิดแพลตฟอร์มออนไลน์ เช่นเพจ 6. เตรียมสร้างคอนเทนต์โปรโมทสุดปัง แต่ก่อนจะเริ่มทั้ง 6 ข้อนี้ อย่าลืมมาจดทะเบียนพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ ขออนุญาตผ่านออนไลน์ บนเว็บไซต์ Bizportal เว็บเดียว ยื่นที่เดียว เอกสารชุดเดียว ก็เริ่มธุรกิจได้ทันที รับรองว่าทำตามนี้ การเริ่มต้นธุรกิจของคุณยังไงก็ปังและราบรื่นแน่นอน